สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเซโดแล้วนะคะวันนี้น้องเซโดอยู่ที่สวนอะโวคาโดนะคะ บ้านป่ากล้วยตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
จะพามาดูสวนอะโวคาโดนะคะ
เนี่ย
นี่ค่ะเจ้าของสวนอะโวคาโดค่ะคนนี้เก่งมากเลยนะคะ
เนี่ย
เรามาดูใกล้ๆกันแล้วนะคะอันนี้อยู่บนต้นค่ะ สวยไหมคะ อมอะโวคาโดพันธุ์แฮสนะคะสวยอันนี้บนต้นนะคะ
เนี่ย
อ๋อ ต้นนี้สุกแล้วเหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะอันนี้เป็นสีม่วงด้วย
เนี่ย
ลูกนี้สุกคาต้นเลยนะคะลวกออกมาด้วย มาดูบนต้นเลยนะคะลูกสวยมากเลยค่ะมี ลูกสวยแล้วก็ต้นสวยด้วยค่ะ มาดูต้นนี้เลยนะคะลูกสวยมากเลยค่ะแถมลูกโด่งด้วยค่ะ
อ่า
เห็นไหมคะลูกโด่งมากเลยค่ะเจ้าของดูแลดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเซโดจะให้ดูหลายๆต้นหน่อยนะคะ ไปดูกันเลย เห็นไหมคะลูกโด่งมากเลยค่ะ
อืมเจ้าของสวน
ส่วนนี้มีมะนาวด้วยนะคะมะนาวเยอะมากเลยค่ะ จะพามาดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ เป็นมะนาวพันธุ์แป้งพิจิตรค่ะ
นะ
จะพามาดูใต้ต้นอะโวคาโดนะคะ เห็นไหมคะลูกเยอะมากเลยค่ะ เรามาดูใต้ต้นเลยนะคะว่าลูกโด่งขนาดไหนค่ะเห็นไหมคะลูกเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดี
ถ้าใครชอบดูสวนอะโวคาโดอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเซโดทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเซโดด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย